มันอาจจะเป็นทางออกซึ่ง ค่อยๆเงียบไปนะ
อ๋อตามหาไม่เจอต่อแล้วครับเพราะว่ามันเป็นบัญชีม้า
ผมคิดว่าต้องตั้งความหวังว่าจบอย่างนั้นอย่าผมพูดจริงฮะไม่ได้มองโลกในแง่ร้ายผมคิดว่ามองโลกตามข้อเท็จจริงก็คือว่า รัฐบาลต้องได้บางสิ่งบางอย่างจากสว
อ่าอ่า
แล้วเมื่อถึงจุดนั้นเนี่ย เรื่องนี้จะค่อยๆเงียบไป
เหมือน
มันสนุกเกินจริงที่เราจะได้เห็นเส้นทางการเงินทั้งหมดที่พี่เอก <laughs> พูดมาเนี่ย
คุณปื้มพยายามบอกผมว่าผมอย่าตั้งความหวังมากเกินไปหรอ
มันดีเกินจริง อย่าตั้งความหวังว่าคุณจะเห็นโอ้โหมันใครหัวกันบ้างแล้วมันลากไปถึงพรรคนู้นพรรคนี้ อันนั้นสนุกสนานไปหน่อย
เออเออ
เออไม่แต่อยากให้ฟัง
สำหรับประชาชน
เออแฟนตาซีไปนิด
นิดนึง อยาก
ครับ
นึงใช่ไหม
ให้ฟังนิดนึงว่ามันไล่ได้คือเพราะหลายคนจะมองว่าโหมันไล่ไม่ได้หรอกตั้งกี่คนน่ะ
ครับครับ
7,000 คนเนี่ยพยานน่ะจะไล่สอบกันไหวเหรอเอาลองฟังท่านผู้การสุพิศาลดูนิดนึงค่ะ
เออ สักนิดหนึ่งฮะ
เงินไหมคะ
มันแน่นอนเอาสมมติว่ามีบัญชีม้าเป็นบัญชีรับเงิน124 ล้าน นะคือคนละ 75,000 1 ปีน่ะที่เป็นอมังทั้งหมดที่เป็นตัวเลขออกมาทางสื่อได้นำเสนอแต่นี้เอาแค่